จากกรณีพบศพนายสุริยาหรือยาอันเป็นที่มาของการสืบคดีอสังหามรณะซึ่งตอนนี้นักสืบทั้งสี่ท่านก็พร้อมแล้วกับการตั้งสมมติฐานในรอบแรกไปร่วมสืบกันต่อเลยครับ
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ปริศนาฆาตเกมกับคดีที่มีชื่อว่าอสังหามรณะ สมมติฐานของเราในวันนี้นั่นก็คือใครฆ่ายา
หนึ่งชนสองออสสามอามและสุดท้ายคือคุณต้อม
นักสืบเบลครับ ใครคือฆาตกรที่ฆ่ายาครับ
อาร์มค่ะ ในรอบแรกที่คิดว่าเป็นอาร์มเนี่ยนะคะก็คือที่ตอบอาร์มไปเนี่ยเพราะเรารู้สึกว่าเขาเป็นลูกของเจ้าของที่ เพราะฉะนั้นคือด้วยความที่เขาเด็ก ด้วยความที่เขายังใจร้อนอยู่ เพราะฉะนั้นคือการที่เขาจะลงมือฆ่าคุณยาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่เขาสามารถทำได้อย่างเงี้ยค่ะ
นักสืบเขาทราย ใครฆ่ายาครับ
ออสครับ ที่ผมตอบว่าออสเพราะว่าคนชื่อออสนี่เป็นเจ้าของที่ที่มีความโกรธแค้น ที่โดนเข้ามา หลอกเอาที่ไม่มีที่อยู่ไม่มี อาศัยก็เลยโกรธมาโกงกันซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้จะอยู่ร่วมกันได้ยังไงก็เลยฆ่าซะ
นักสืบกิฟซ่า
คนละทาง
ใครฆ่ายาครับ
ชนค่ะ
ทำไมถึงเลือกชนน่ะเหรอคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยคนคนหนึ่งจะสามารถฆ่าคนคนหนึ่งได้เนี่ยมันจะต้องเกิดจากการกระทำหลายๆครั้ง มีความเชื่อว่าชนเนี่ยไม่น่าจะโดนโกงมาแค่ครั้งเดียวค่ะและครั้งเนี้ยมันก็คงจะไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าชนน่าจะเป็นคนที่มีแนวโน้มมากที่สุดค่ะ
นักสืบเอกครับ
ครับผม
ใครฆ่ายาครับ
ชนครับ ที่ผมเลือกชนเพราะว่าผมคิดว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าชนเนี่ยหลักฐานมันบอบบางเพราะว่าเป็นแค่ส่วนแบ่งเงินเล็กๆน้อยๆเป็นเพื่อนกันผมสังเกตดูคนเราบางทีเพื่อนกันเนี่ยบางครั้งนะถ้ามีเพื่อนนิสัยอย่างเงี้ยมันไม่ได้ครั้งแรกหรอกที่ทำ มันต้องทำหลายครั้งแล้วด้วยความที่เต็มที่กับมึงแล้ว มันเยอะจัดหลายเรื่องจัดเหลือเกินพอมันทำอะไรว่าไม่มีสติยั้งคิดเนี่ยทำอะไรก็ได้ทุกอย่าง ผมว่าชนแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ในรอบแรกนักสืบกิฟซ่าและนักสืบเอมุ่งประเด็นไปที่ชนเป็นฆาตกรส่วนนักสืบเบลกลับเลือกตอบว่าอาร์มและนักสืบเขาทรายคิดว่าฆาตกรนั้นเป็นออสแต่การสืบคดีโหดในครั้งนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเราไปร่วมสืบกันต่อกับภาพเหตุการณ์ความสัมพันธ์
ไง
อืม ยา นี่โว้ยที่
นี่แต่ว่าที่ที่มึงให้กูดูไอ้ชน แล้วไอ้ทำเลมันดีป่าวะ
ดีสิวะเพราะต่อไปเนี่ยจะมีโครงการหมู่บ้านอ่ะมาขึ้นแถวๆนี้แหละ แล้วแถมมีถนนตัดผ่านด้วยนะเว้ยเฮ้ยมึงเชื่อกูดิที่ตรงเนี้ยเก็งกำไรได้เยอะแน่นอน
ถ้างั้นเอางี้ ถ้ากูหาคนมาซื้อที่ตรงนี้ได้เนี่ย มึงเอาอะไรกำไรแบ่งกูเนี่ยคนละครึ่ง โอเคเพื่อน
จริงเหรอเพื่อน
จริงดิวะ
มันต้องอย่างนี้สิวะ
เออ
เออ เฮ้ยมึงดูดินี่นี่นี่ ข้างๆนี่เข้าไปหมดแล้วเนี่ยตรงเนี้ยสวยมากเลยนะเว้ย
เออ
หายากแล้วที่แบบเนี้ย
สวัสดีครับลุง
อ้าว
เออ ลุงใช่ลุงออสเจ้าของบ้านหรือเปล่าครับ
ใช่ ทำไมเหรอ
เออผมชื่อยานะครับ เป็นนายหน้าขายที่ดิน ได้ข่าวว่าลุงออสจะขายที่ ให้ผมเป็นนายหน้าให้ไหมครับ เออผมรับรองเลยนะครับว่าได้ผมเป็นนายหน้าเนี่ยลุงออสจะขายที่ได้มากกว่าคนอื่นแน่นอนครับ ลุงไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ก็นั่งรอรับเงินอย่างเดียวเลยครับ
มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเป็นว่าลุงคิดดูก่อนแล้วกันนะ ได้เรื่องไงเดี๋ยวลุงติดต่อกลับไป
ได้ครับได้ครับ แต่ว่าวันนี้ผมขอชื่อของลุงก่อนได้ไหมครับ
เจ้าไปทำไมเหรอ
เออ ก็เผื่อว่าเวลาลุงเปลี่ยนใจจะขายที่มาเนี่ย ผมก็ได้รีบดำเนินการให้เลยครับ ลุงก็ได้เงินได้เร็วขึ้นครับ ดีไหมครับ
เออเออก็ดีเหมือนกันนะเอามาสิมามามา
อ่าครับ เดี๋ยวลุงเซ็นตรงมุมด้านซ้ายนี่ครับ ด้านล่างเลยอ่า ตรงนี้ครับ
ตรงนี้นะกระดาษเปล่าเนี่ยนะ
ครับ
นาย อ๋อ เออ ได้เงินเร็วแน่นะถ้าลุงจะขายอ่ะ
ได้เลยแน่นอนครับครับ
เออ
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โชคดีสวัสดีสวัสดี
ครับเดี๋ยวงั้นผมติดต่อกลับมานะครับ
ได้ได้นะ
พ่อ นั่นมันนายหน้าที่กว้านซื้อที่แถวบ้านเรานี่ เขามาคุยอะไรกับพ่อ
อ๋อ เขาชื่อยาเขามาขอซื้อที่บ้านเราลูก
ไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยนะพ่อ แล้วพ่อขายที่ไปให้เขาหรือเปล่า
ยังหรอกลูกแต่ว่าเขามีข้อเสนอที่ดีนะเขาบอกว่าพ่อเนี่ยอยู่เฉยๆก็ได้ตังค์แล้ว นี่เขายังขอชื่อพ่อไปเลยนะเว้ย
แล้วพ่อให้เขาไปเหรอ
ก็เออดีวะ
ผมว่ามันแปลกๆแล้วนะพ่อ
ปะโถไม่มีอะไรหรอกนะเองมันคิดมากไปเองอาม โอ้
ฮัลโหล
สวัสดีครับเสี่ย ผมมีที่แปลงหนึ่งน่าสนใจมานำเสนอ เสี่ยสนใจไหมครับ
น่าสนยังไงวะ
คือที่ตรงนี้นะครับเสี่ยทำเลดีมากเลยครับ เพราะว่ากำลังจะมีโครงการหมู่บ้านมาขึ้น แถมมีถนนตัดผ่านด้วยนะครับเสี่ย
จริงเหรอวะ
ก่อนหน้านี้นะครับ เสี่ยหมูคู่แข่งเสี่ยเนี่ย เขาเข้ามาดูดูไว้แล้วด้วยนะครับ
อะไรวะ ไอ้หมูอีกแล้วเหรอ
เสี่ยไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะถ้าเสี่ยวางมัดจำกับผมไว้ก่อนเนี่ย เดี๋ยวผมจะรีบไปเจรจากับชาวบ้านไว้ก่อน รับรองครับ ยังไงที่ก็ต้องเป็นของเสี่ยแน่นอนครับ
เออเออ เดี๋ยวกูจะรีบโอนเงินให้มึงก่อนเลย แล้วอย่าลืมล่ะเอ็งต้องรีบจัดการให้เรียบร้อยนะ
ได้เลยครับเสี่ย ไว้ใจผมได้เลยครับ รับรองก็ไม่มีพลาด
อืม
เอาละครับมาถึงตรงนี้นักสืบทั้งสี่ท่านได้เห็นภาพเหตุการณ์เพิ่มเติมกันไปเป็นที่เรียบร้อย ผู้ชำนาญการพิเศษก็มีข้อมูลเด็ดๆมามอบให้กับพวกเราด้วยเขารออยู่ด้านนู้นครับ
ขอบคุณครับคุณจ๊อบครับผม
ครับ
นักสืบทั้งสี่ท่านครับ ข้อมูลที่ผมจะมอบให้ครับ คือข้อมูลพยานบุคคลครับ เนื่องจากคดีนี้นะครับเป็นคดีเกี่ยวกับการค้าที่ดิน ผมลงทุนนะครับไปตามสำนักงานค้าที่ดินในกรุงเทพมหานคร เพื่อจะไปสืบข้อมูลเกี่ยวกับพยานบุคคลนะครับ ผมหาพยานบุคคลได้สี่ท่านด้วยกัน พยานบุคคลคนแรกนะครับ คุณรุ้งเป็นแฟนของคุณชน พยานปากที่สองคือคุณโจนะครับเป็นลูกน้องของคุณต้อม และพยานปากที่สามคือคุณจุกสถานะคือเพื่อนบ้าน และพยานปากสุดท้ายนั่นก็คือคุณไกด์เป็นเพื่อนของอาร์ม
นักสืบท่านแรกครับ นักสืบเขาทรายเชิญครับ
ผมเลือกแล้ว
อ้าวพยานปากที่
ปากที่หนึ่งครับ
พี่ชนเหรอคะเป็นคนอารมณ์แปรปรวนค่ะ บางทีอารมณ์ดีก็ดีดี แต่ถ้าเกิดโมโหอ่ะน่ากลัวสุดๆ เคยทะเลาะกัน บ้านแทบพังข้าวของเสียหายหมด หนูเนี่ยนะไม่กล้างี่เง่าเลย เพราะว่าถ้างี่เง่าอ่ะเดี๋ยวกลัวเขาจะมาทำร้ายร่างกาย
โอเค
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากที่ให้ข้อมูลแน่นปัก
อ่ะแล้วแต่คุณละเชิญครับนักสืบกิฟซ่าเชิญครับผม
คนนี้ค่ะ
พยานปากที่สองครับ
เสี่ยต้มเนี่ย แกอยู่วงการนี้มานาน แกเลยไม่กลัวใคร แล้วถ้าใครคิดจะขวางทางธุรกิจหรือคิดจะโกงแกนะ แกจัดการเรียบทุกราย เรียกว่าตามไปถล่มถึงบ้านเลย อย่างกับหนังแอคชั่น
ขอบคุณครับ
ไม่ได้ประโยชน์เลยค่ะ
ขอให้โชคดีครับผม
นักสืบเอ๋เชิญครับผม
ครับผม
คุณจะเลือกฟังข้อมูลจากพยานปากที่
เอ สาม
เอสาม
เอสาม พยานปากที่สามนะครับคุณจุก
ตาออสนะ เห็นแกเงียบๆแบบนั้นน่ะ แกก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ ขโมยมาขึ้นบ้านแก แกเอาปืนอัดลมไล่ยิงซะวิ่งหนีหางจุกตูดเลย จากนั้นนะก็ไม่เห็นมีใครกล้ามายุ่มย่ามบ้านแกอีก
<laughs> โถพระคุณ โอ้โห
รู้เรื่อง
เปลืองเมมมาก
และสุดท้ายครับนักสืบเบลเชิญครับ
ขอเลือกเอ่อพยานปากที่สี่ละกันค่ะ
ครับที่สี่
ข้อมูลที่คุณจะได้รับก็คือ
เชิญครับ
ไอ้อาร์มอ่ะมันเป็นคนรักครอบครัวมากเลย เคยมีคนมาล้อชื่อพ่อชื่อแม่มันนะ มันนี่โมโหเลือดขึ้นหน้าไปกระทืบเขาซะเละเลย คนอย่างไอ้อาร์มเนี่ยนะมันยอมได้ทุกอย่างแหละ ยกเว้นครอบครัวมัน
สักครั้งไหมครับหรือว่าจบ
จบแล้วค่ะ
จบแล้วนะครับรู้เรื่องนะครับรู้เรื่องจบขอให้โชคดีครับ
พอแล้วค่ะ รู้เรื่องค่ะ
และกลับมาที่สมมติฐานของเราใครฆ่ายา
หนึ่งชนสองออสสามอามและสุดท้ายต้อม
นักสืบเขาทรายครับ ใครฆ่ายาครับ
ออสไง ผมยังเชื่อว่า น่าจะเป็นออสอยู่ครับผมว่าเพราะว่าออสเป็นเจ้าของที่ที่แท้จริงแล้วก็ผลประโยชน์ ไม่ได้มันก็เลย จัดการฆ่าแล้วก็หลังจากที่ไปได้ ฟังพยานแล้วพยานก็เน้นไปทางที่ชนชนเป็นคนอารมณ์ดุร้ายก็จริงนะแต่ว่า ไม่น่าจะถึงกับฆ่านะ
นักสืบกิฟซ่าครับ ใครฆ่ายาครับ
ต้อมค่ะ รอบนี้นะคะก็เปลี่ยนฆาตกรจากชนเป็นต้อมนะคะเพราะว่าเสี่ยเนี่ยเป็นคนที่ถ้าสมมติว่ามีเรื่องมีปัญหาใครก็คือลุยเลยไม่เคยปราณีใครเราก็ติดใจนิดนึงเพราะว่าต้อมเนี่ยเขาเป็นคนที่ เหมือนจะควรที่จะเป็นฆาตกรแต่ว่าก็มีแนวโน้มน้อยที่สุดที่จะเป็นฆาตกรยืนยันคำตอบในรอบนี้ค่ะฆาตกรที่ฆ่ายาคือ ต้อมค่ะ
นักสืบเอครับ ใครฆ่ายาครับ
ชนครับ เชื่อผมเถอะยังไงผมก็ว่าชน เพราะผมฟังข้อมูลเมื่อกี้แล้วเนี่ยผมเพิ่งไปเลือกเพื่อนบ้านของตาออสซึ่งเขาบอกว่าตาออสเนี่ยเป็นคนจริงผมว่าคนอย่างนี้นะที่รังแกหมารังแกสัตว์ตีผู้หญิงพวกนี้ไม่ใช่คนจริงเพราะคนจริงเนี่ยจะนิ่งจะเงียบแต่อย่างที่ผมมั่นใจคือชนเนี่ยเขาเนี่ยเป็นพวกนายหน้าค้าที่ดิน มันต้องมีการหาผลประโยชน์ต้องมีการแบบว่าระวังตัวตลอดเวลาอย่างน้อยต้องมีปืนจริงติดตัวหรือติดรถตลอดเวลาแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วขาดสติทำได้ทุกอย่างครับคนที่ฆ่า คือชน
นักสืบเบลครับ
ค่ะ
ใครฆ่ายาครับ
อาร์มค่ะ รอบนี้ก็ยังยืนยันว่าเป็นอาร์มอยู่ใช่ไหมคะก็เพราะว่าเราฟังจากพยานปากบุคคลที่สี่ก็คือเป็นเพื่อนของอาร์มเนี่ยเขาบอกว่าอาร์มเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัวมากแล้วก็ขนาดคนที่มาล้อชื่อพ่อชื่อแม่เขาเขายังไปชกต่อยมีเรื่องได้เลยแปลว่าอันนี้มันเป็นค่อนข้างจะเรื่องใหญ่เกี่ยวพันถึงครอบครัวทั้งครอบครัวไม่ใช่แค่พ่อคนเดียวไม่ใช่แค่แม่คนเดียวเพราะฉะนั้นแปลว่าก็ยังน่าจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นอาร์มค่ะ
ในรอบสองนักสืบเบล นักสืบเขาทราย และนักสืบเอ ยังคงยืนยันในคำตอบของตัวเองเหมือนในรอบที่ผ่านมา มีเพียงนักสืบกิฟซ่าเท่านั้นที่เลือกเปลี่ยนคำตอบมาเชื่อว่าเป็นต้อม แต่นักสืบท่านใดจะสามารถจับฆาตกรรายนี้ได้ ช่วงหน้าห้ามพลาดกับปริศนาฆาตเกม